ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับ เจ็บท้องอีกแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยเรียกนะครับฟันสองเจ็ดออกสองหกนะครับ <laughs> เออเรียกนะครับเซียนเป็นน้ำดวงจังหวะของเซียนนาดีบอกพี่น้อง เอฟ ซี จับคู่ให้พี่น้องเฮ้าสองห้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าตัดสองหกออกนะครับแปลกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นช่วงจังหวะหรือว่าจังไดนะครับเพราะว่าผลหวยเล่าออก ห้าสี่หนึ่งสองสองหกแม่พี่น้อง เอฟ ซี เรียกล่างออกหนึ่งสองครับ ครับออกมาบัดมาดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีก็มาคำนวณต่อนะครับ คำนวณต่อเราก็มาวิเคราะห์ เบื้องตัวเลขเรา สิลงให้พี่น้องเข้าต่อเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเรียกวิ่งเรียกรูดของเซียนนาดีนะครับก็ เน้นเขาในกลุ่มนะครับเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับฟันลงในกลุ่มสองเจ็ดเจ็ดสอง เรียกออกสองหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเป็นที่น่าเสียดายนะครับ ครับมาตามต่อกันรอบใหม่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ สู้กันต่อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ กะกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเฮา อย่างสูงนะครับเพราะว่ามันหลุดอีหลีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นที่น่าเสียดายแห้งนะครับ ครับออกสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับ ครับมาตามต่อกันรอบใหม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถือว่าหลุดเนาะครับเนาะถือว่าหลุดนะครับไม่เข้านะครับ ครับวิ่งลูดนะครับ บนล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเรียกว่าวันวันศุกร์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี วันศุกร์ที่สิบเก้านะครับรอบนี้นะครับ วันศุกร์ที่สิบเก้านะครับ วันศุกร์ที่สิบเก้ามกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ เอาเลขวิ่งเลขลูดนะครับของเซียนนาดีนะครับ วิ่งสี่กับเจ็ดนะครับเอาจะไม่อีกบ่เจ็ดนะครับ งวดหันฟันเจ็ดนะครับลง ในกลุ่มนะครับเพียงให้พี่น้องเฮาผิดหวังไปนะครับ ถ้าฟันสองพี่น้องยังสิมีโอกาสได้ ถือได้ทุนขึ้นมาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับวิ่งลูดบนล่างนะครับพี่น้องซี่ เอารอบนี้นะครับ ฟันสี่นะครับลองเจ็ดนะครับ ครับจับคู่นะครับพี่น้องซี่ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับ เจ็ดสี่นะครับพี่น้องซี่ สองสี่นะครับพี่น้องซี่ ครับทำมาเบิ้ลนะครับพี่น้องซี่ หนึ่งหนึ่งนะครับ สี่สี่นะครับพี่น้องซี่ ครับทำมาเบิ้ลนะครับหนึ่งหนึ่งกับสี่สี่นะครับ เอาสองสองสี่ไม่บ่พี่น้องซี่ เบิ้ลนะครับ เอาบ่อยากปล่อยหลายหางนะครับพี่น้องซี่ปล่อยแค่นี้นะครับ เอาให้พี่น้องเฮา ไปแบบเน้นๆคือกันคือเก่านะครับพี่น้องซี่ฟันหลายหางมันบ่เข้านะครับเอาหน่อยๆหางนะครับพี่น้องซี่ ขอแต่ว่าพี่น้องเฮารูดไว้นะครับรูดไว้ บ่ผิดหวังนะครับ มันมาแม่นอยู่พี่น้อง เอฟ ซี แต่เสียนาดี ตกจังหวะประมาทจักหน่อยเพราะว่าเลขมันบ่เข้านะครับเลขบ่เข้าถิ่มช่วงดนนะครับ เฮ็ดให้เซียนนาดี <coughs> เกิดอาการประมาทจักหน่อยนะครับเพราะว่ามันหลุดมาหลายงวดแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เลข ลาวของเซียนนาดีนะครับ ครับแต่ก็ มาลงให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่านะครับเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เฮา ยังมีความมั่นใจในเลขวิ่งเลขรูดของเซียนนาดีอยู่ก็ มันต้องมาให้บ่งวดใดก็งวดหนึ่งเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเซียนนาดีก็ยังมั่นใจนะครับ มั่นใจอยู่คือเก่าว่ามันต้องมีโอกาสมาจักงวดเนาะครับ เอาสู้กันไปอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสู้เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับ ครับรอบนี้นะครับ วันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด ต่องวดนะครับลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ วิ่งลูดบนล่าง สี่ กับ เจ็ด นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเด่น สี่ นะครับลูด สี่ นะครับ <coughs> จับคู่นะครับมี หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด นะครับ เจ็ด สี่ สอง สี่ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับถามาเบิ้ลนะครับก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง กับ สี่ สี่ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มี หนึ่ง หนึ่ง กับ สี่ สี่ นะครับ <coughs> ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจมาหลายนะครับในกลุ่มแต่ว่าเซียนนาดีก็คิดนำพี่น้อง เอฟ ซี นำนำในกลุ่มคือกันนะครับเพราะว่า ภาพเพิ่นอกหักมาหลายรอบแล้วนะครับก็เลย เกิด ความสงสารเกิดความน่าเหลือตนเพิ่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ เลิกแล้วนะครับคำนวณหวยเรียบร้อยแล้วก็ง่วงนอนนะครับเมื่อยนะครับขอตัวพักผ่อนครับสวัสดีครับ